สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อต่อดอก แบบป้ายนะ เสื้อป้ายนะ เป็นเสื้อคลุมค่ะ ทีนี้ว่าเห็น ลายน่ารักดี พอดีบุภามีไหมอยู่หน่อยหนึ่ง ก็จะมาทำเป็นตัวอย่างให้ดูค่ะ ทีนี้ว่า ถ้าอยากตัวของเขาเนี่ยค่ะ บุภาดูแล้วก็น่ารักดีนะ เหมือนเสื้อคลุมนะ เสื้อคลุมเป็นเสื้อคลุมตัว เราใส่กระโปรงข้างในเป็นชุดแสกชุดอะไรเนี่ยค่ะ เหมือนว่า คลุมทับอีกทีหนึ่ง คือเวลาทำป้ายนะคะ เราก็ถักดอกต่อดอกอย่างนี้นะคะ ขึ้นรอบก่อนนะ รอบโค้งมาโค้งมาจนถึงตรงนี้นะคะ เราต่อดอกอย่างนี้ก่อน แล้วเราค่อยต่อออกไป ไปหาตัวไปหาแขนอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าต่อให้เป็นวงกลมก่อนนะคะ ต่อเป็นวงกลมก่อน แล้วก็ค่อยมาเก็บขอบทีหลัง เก็บขอบทีหลังนะ อันนี้จะใช้ไหม พรมหรือไหมซัมเมอร์ก็ได้ เส้นใหญ่อะค่ะ หรือไหมที่เป็น เหมือนไหม อะไรอะเส้นใหญ่หน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีไหมเยอะอยู่ค่ะ แต่ว่าของบุภาเนี่ยใช้ไหมพรมผสม ก็จะไม่ร้อนเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นไหมของ เพราะว่า เป็นไหมของนกกระยางก็ได้ หรือเป็นไหมของอื่นก็ได้ก็แล้วแต่เราสะดวกนะว่าจะใช้ไหม อะไร แต่ว่าเผอิญว่าของบุภาเนี่ยมีสี พอดีเห็นเขาทำดอกทำสีอะค่ะ ก็เลยเห็นแล้วน่ารักดี ตัวนี้เขาจะเป็นสีเทานะคะ สีเทานะคะ ถักก็แบบลายพอเห็นแล้วก็สวยดีนะ ไปใส่ นะคะ เป็นเสื้อป้ายนะ เสื้อป้ายของบุภาก็ไม่มีหรอกค่ะ แต่ว่าสีเหลืองของบุภาเนี่ย มันมีน้อย ทีนี้ว่าต้องไปซื้อเพิ่ม เดี๋ยวถ้าถักเสร็จเป็นตัวแล้วก็จะเอามาโชว์ให้ดูว่าป้ายแบบไหนนะ นะคะ เห็นแล้วก็เป็นเสื้อคลุมทับอีกทีหนึ่ง แขนก็อยู่ที่เรานะคะ ว่าเราจะเอาแขนของเขาในแขนก็ประมาณ4ส่วน พอดีเขามือไขว้หลังนะ อาจจะแขนยาวก็ได้ค่ะ ไขว้หลัง แต่ทีนี้เห็น รูปลักษณ์ของเสื้อ ตอนนี้คือบุภาเอามาให้ดูแบบนะ ให้ดูแบบว่าลายเวลาเขาทำของฝรั่งนะคะ เวลาเขาทำแบบออกมานะ เขาน่ารักดีอะ เขาผสมผสานนะ ผสมผสาน แล้วก็จะมีอ c เซสซอรี่เนี่ย มีอะไรใส่เข้ามาดูเก๋ไก๋ค่ะ ดูเก๋ไก๋นะ เวลาแต่งขอบ แต่ตอนนี้แต่งขอบถ้าคนถักเป็นก็จะทำได้ค่ะ แต่ว่าตัวดอกนะคะ บุภาจะมาทำตัวดอกให้ดูหน่อยนึง แต่ทีนี้ว่าเข้าตัวเนี่ยเราก็เข้าตัวเองนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราถักขึ้นไป บุภาแนะนำว่าถักขึ้นไปแล้วก็รอบข้างหลัง แล้วก็รอบลงมานี่นะคะ รอบลงมาก่อน แล้วก็รอบสองเราค่อยต่ออย่างนี้ขึ้นไป ต่ออย่างนี้ขึ้นไป คือรอบทำเป็นวงเหมือนป้ายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วค่อยต่อออกมา บุภาจะทำแบบนั้นนะคะ บุภาจะทำแบบนั้น ตอนนี้นะ แล้วก็ค่อยเก็บตัวนี้ ค่อยมาเก็บทีหลัง เดี๋ยวเรามา ตัวนี้แคปหน้าจอไว้ก็ได้นะคะ เพราะว่าเวลาไปอยู่บนปกของคลิปอะค่ะ มันจะเล็ก มันจะมองไม่ค่อยเห็น ทีนี้ว่าไอ้ตรงแต่งขอบเนี่ยค่ะ หลายคนก็น่าจะพอทำได้อยู่นะ ก็ได้มองเห็น เดี๋ยวบุภาจะมาทำตัวดอกให้ดูค่ะ อันนี้บุภาใช้ไหมเป็นไหมพรมนะคะ ไหมพรมนะ ของวีนัสถักผสมกันหลายหลายไหมเหมือนกัน <laughs> พอดีว่าไหมมีสีอย่างนี้ดูนะคะ ทีนี้ว่าเนี่ยค่ะดอกก็ใหญ่อยู่นะ ก็ใหญ่อยู่ พอรีดออกมามันก็จะห่างๆนะคะ ก็จะห่าง ก็ลายดอกมันเนี่ยเหมือนคลิปที่แล้วเลย แต่ว่าผสมตัวที่ผสมตรงเนี้ย ผสมสีแค่นั้นเองเนี่ยค่ะ มันจะมีสีเนี่ยนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูลายถักกันค่ะ ตัวในพอดีไหมมีอยู่ประมาณนี้ก็ใช้ไหมพรมของลิซ่านะคะ อันนี้อันใน อันนี้ของวีนัสเส้นเล็กเนี่ยเหลืออยู่แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวบุภาต้องไปซื้อเพิ่ม ก็เห็นดอกสวยสวยอยู่ก็จะมาทำ ส่วนตัวนอกเนี่ยไหมเยื่อไผ่พอดีมันมีสีนี้อยู่ อันนี้มีอยู่หลายหลายม้วนอยู่ ก็น่าจะไม่ต้องซื้อเพิ่ม เนี่ยค่ะ ก็ เข็มบุภาก็ใช้เข็มเบอร์3เข็มเบอร์3เนาะ เดี๋ยวเรามาดูลายกัน บุภาจะเน้นสอนลายนะคะ เดี๋ยวแบบเนี่ยเราก็ ฝึกฝนเอาเนาะ เวลาเข้าตัวหลายคนอาจจะเข้าตัวไม่ถูก แต่ว่าพอทำไปก็จะเก่งค่ะ ก็จะเป็นนะ ขึ้นต้นด้วยโซ่6นะคะ โซ่6โซ่6นะ แล้วก็ ขออนุญาตเปลี่ยนแว่นตาแบบนึง <laughs> พอดี มันขยายน้อยไปหน่อย มองไม่ชัด อันนี้ก็พอนี้เราก็เก็บมาตรงนี้นะคะ ปักเป็นตัว X เนี่ยนะคะ ปักตัวนี้นะ ให้ได้12อันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12แล้วก็เกี่ยว เพราะมันเป็นใส่ข้างในใช่ไหมคะ ก็ตัด แล้วก็สีเหลือง ตรงนี้ขึ้นทำโซ่นะคะ20โซ่นะคะ20โซ่ อันนี้ป้ายมาอย่างนี้นะคะเดี๋ยวมันเก็บของมันเอง3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 20โซ่ แล้วก็มาลงอีกช่องถัดไปนะคะ ปักลงอีกช่อง ทั้งหมดจะต้องได้12ห่วงนะคะ12ห่วงนะ20นะคะ ก็ปักลงในห่วงถัดไปเรื่อยๆ6 7 8 อันนี้เล่นโซ่เนาะ20บุปผาว่าถ้าเอายาวกว่านี้มันจะยาวไปนะคะ20กำลังพอดีบุปผาว่านะ 11นะคะทำวนไปเรื่อยๆนะให้ได้12ห่วงนะคะห่วงเนี่ยให้ได้12ห่วง เอาแบบเสื้อมาให้เห็นค่ะว่าลายคล้ายๆกันเนี่ย เวลามาทำแบบเสื้อแบบโน้นแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะมันก็สวยได้20 โซ่นะคะตรงนี้20 โซ่นะ ปรับ นิดนึง กลางวันไม่ได้ยินเสียงนกเลยมันร้อนมาก <laughs> ไม่รู้ไปไหนหมด แต่ตอนเย็นนี้เขาจะมากินมะม่วงสุก20 โซ่ค่ะ ก็สาวไปเนาะ นับห่วงก่อนนะคะครบหรือยัง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ครบแล้ว ตรงที่ชนนี้นะคะตรงที่ครบนะบุพาลืมไป ตรงที่ ห่วงที่12เนี่ยค่ะ3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ขึ้นไป10โซ่นะคะ พันหัวเข็ม5ครั้งนะคะพันหัวเข็ม5ครั้ง ตรงนี้นะคะ5ครั้งเราก็พยายามดึงๆให้มันอย่างนี้ค่ะ มันชน นี่นะ แล้วก็โซ่3โซ่นะคะ แล้วก็พันหัวเข็ม พันหัวเข็ม1ครั้งตรงนี้4หลักค่ะบุพาเอา4หลัก พันหัวเข็ม1ครั้งดึงจังหวะเดียว อันนี้5โซ่ 3 4 หลักนะคะ 1 2 3 3 โซ่ คือย่นเวลาค่ะ ให้มันเร็วขึ้น <laughs> ถ้าดึง2จังหวะหลักมันจะยาวอยู่ค่ะ แต่ว่ามันช้า มันถักได้ช้า มันเสร็จเป็นตัวช้า แต่ถ้านี่พันหัวเข็ม1ครั้งเนี่ย ดึงจังหวะเดียวเนี่ย มันปุบๆเลยนะ มันจะเร็ว อันนี้4หลักนะคะ ไหมวีนัสมันก็จะออกคันๆนิดนึงถ้าคนแพ้นะ ถ้าใส่มันจะไม่นิ่ม แต่ราคามันถูก แต่ถ้าไหมบางอันนี้จะไม่คันเลยค่ะ จะไม่ร้อน ถ้าไหม มันมีหลายไหม ไหมเยื่อไผ่ก็ไม่ร้อนนะคะ แต่เส้นจะเล็ก ไหมเยื่อไผ่ แพงหน่อย ถ้าเราถักใช้เองก็ดูนะ แต่ว่าถ้าหลายคนที่ไม่แพ้ก็ไหมพรมนี่แหละค่ะ ไหมวีนัสนี่แหละค่ะ สีสันสดใส บางคนถ้าไม่มีไหมพรม ไม่ถนัดถักไหมพรมก็ใช้ไหมซัมเมอร์ก็ได้ค่ะ แต่ไหมซัมเมอร์หลายคนถ้ารีดนี่แบบมันหดนะ แต่ไหมพรมนี่ไม่มีหดนะ เจอความร้อนได้เลย แต่ว่ามัน ซักต้องอย่าไป ถ้าลงเครื่องก็ต้องใส่ถุง เพราะมันเดี๋ยวมันเป็นขน แต่บุพาเนี่ยซักมือ ก็คือแค่เราใส่มาเราก็แช่น้ำแฟบไว้ ขยี้ตรงที่เรา เลอะ คราบตรงเลอะตรงไหนเบาๆ แล้วเราก็ ล้างแล้วก็ ลงน้ำยาผ้านุ่ม เพราะอันนี้มัน handmade นะมันเรากว่าจะถักได้ตัวหนึ่งเนาะ เราก็ถนอมมันนิดนึง แต่สีไม่ตกนะคะ สีไหมพรมเนี่ยชอบ ไม่มีสีตกเลย ซักคะกับอย่างอื่นได้เลย มันจะเป็นสีมุมนะคะ จะเป็นสีมุม ลืมบอก พอดีเหมือนกับลายคราวที่แล้ว อีกตัวหนึ่ง อีกตัวนั้นเขาเวลาเขาต่อเป็นสามเหลี่ยม แต่อันนี้ ก็ลายใกล้กัน แต่ว่า ตัวนี้ต่อเป็นเสื้อป้าย เป็นเสื้อป้าย ผสม ก็สวยดีอะบุภาดูแล้วพอมาใส่ค่ากัน โซ่3นะคะ โซ่ระหว่าง อันนี้ก็ครบแล้ว เราก็ตัดใหม่ เดี๋ยวพอรีดมันก็จะสวยเองค่ะตอนนี้มันยังละเกะละกะอยู่แต่บุผาว่าสวยนะ คือไหมวีนัสเนี่ยถักลายโซ่จะสวย เกลียวเขา คือไหม เส้นมันเกลียวมันแน่น ของวีนัสนะคะ ถ้าจะหาถักลายโซ่อย่างนี้ค่ะบุผาแนะนำ ใช้ไหมวีนัสเนี่ย นี่นะคะ รอบนี้เสร็จ ทีนี้เราก็มารอบสุดท้าย ใช้ไหมนี่ ไหมเนี่ยนิ่มๆเนี่ยไหมเยื่อไผ่เนี่ยถ้าหลายคนจะถักก็ใช้อันนี้ก็ได้แต่เขาเป็นม้วนเล็กๆนะคะบุผาซื้อมาจาก Lazada เนี่ย จำไม่ได้แล้วม้วน39 บาทหรือเท่าไหร่ไหมเยื่อไผ่ เนี่ยค่ะสีสวยนะ ไหมสวยนิ่มมากค่ะ แต่เส้นมันจะ บุผาว่ามันก็สวยนะ คือบุผาไม่ค่อยถนัดไอ้ถักไหมซัมเมอร์ คือไหมซัมเมอร์มันเล็กไปมันมองไม่เห็น <laughs> อันนี้มันพอ มองได้ <laughs> พอมองเห็น ลืม เข็มเบอร์3อันนี้ก็ทำหลัก4หลักเหมือนกัน4หลัก มันจะเล็กหน่อยนะคะเพราะว่าไหมอันนี้ไหมตัวนี้มันจะเล็กหน่อยเนี่ยค่ะเส้นมันจะเล็ก อันนี้ก็โซ่5โซ่5คือบุผามีไหมก็มาผสมกันค่ะมาผสมสีกัน เดี๋ยวต้องไปหาซื้อสีเหลืองมาทำให้มันได้สักตัวหนึ่งเสื้อป้ายเนี่ยค่ะอยากทำอยู่เสื้อป้าย ก็น่าจะดูแล้วถักไม่นานอันนี้โซ่5นะคะ โซ่5นะก็ปักตรงนี้ เวลาเกี่ยวแบบนี้นะคะมันจะได้ จิตโซ่5โซ่5ตรงนี้ก็มาทำ4หลัก นี่นะคะ3 4 1 2 3 4 5เป็นอะไรที่ชอบเนี่ยถักโครเชต์เนี่ย ตอนนี้ใส่ชุดที่ถักนี่เกือบทุกวันเลย <laughs> คือคนอื่นเขาก็คงคือคนที่ไม่ชอบเขาก็เฉยๆนะแต่เราชอบนะเราชอบของเราก็ใส่ไปซื้อข้าวเนี่ยมีร้านป้าปุงเนี่ยเขาจะชมใส่ไม่ซ้ำวันเลยนะคะ คือถ้าผู้สูงอายุก็จะชอบนะ เสื้อถัก หลายคนก็ชอบอยู่แหละ แต่บางทีมาถักเขาก็ไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือบางทีมันถักมันต้องใช้เวลานะ งานพวกนี้นะ ต้องใช้เวลานี่นะคะ ใช้ความอดทนนิดนึง จริงบุปผาเป็นคนใจร้อนนะ แต่ว่าอยู่กับโครเชต์ได้ทั้งวัน คือเหมือนว่า คือถ้าทำอะไรที่เราชอบเนาะ มันก็สามารถที่จะทำนานๆได้ ไม่ว่างานอะไรทั้งนั้น ที่เราชอบ อยู่บ้านได้ทั้งวัน ไม่ไปไหน ทำกับข้าวทิ้งไว้ ก็กินไป ตอนเช้าทำกับข้าวรดน้ำต้นไม้ไว้ ก็ถักไปดูหนังไป ก็มีความสุขดีนะ <laughs> นะ แต่ทำงานก็ผลงานก็ไม่ได้เลย ทำก็โอ้ มันยังไง ตอนนี้เขาก็อบรมเยอะค่ะ พอโควิดมาเนี่ย เขาอัดอบรมเราแบบ แบบเรียน ชนิดที่แบบเรียนกันแทบทุกวันเลย คือเดี๋ยวนี้เราจะขายของอะไรก็แล้วแต่นะ ของธนาคาร มันต้องไอ้นี่นะคะ มันต้องเรียน อยู่ๆจะไปขายความรู้ไม่มีนี่ไม่ได้ เดี๋ยวบุภาจะต่อมุมนะ จะต่อมุม ได้มาสองฝั่งแล้วนะ จะต่อ เป็นต่อดอก อันนี้โซ่สองโซ่นะคะ สองโซ่นะ แล้วก็มาต่อ หลายคนก็ต่อเป็นละค่ะ แต่ต่อให้ดู ถักให้แนว ให้มันเป็นรูปร่าง ให้มันป้ายก่อนนะคะ เหมือนที่บุภาบอก ถักต่อดอกทีละดอกไปก่อน วนเป็น ไอ้นี่มา สองโซ่นะคะ จุดที่ต่อกัน สองโซ่ ทำเป็นอาชีพได้นะคะ ตรงนี้เนาะ หลายคนทำขายได้นะ เดี๋ยวนี้ช่องทางการขายเยอะ ลงได้ฟรี เพียงแต่ว่าเราจะมีสินค้าขายหรือเปล่า อยู่ที่ความขยันของแต่ละคนนะ จะขายของ อยากให้บ้านเราหนาวๆนี่ โอ้โห ผาถัก หมวกถักผ้าพันคอไว้เต็ม เป็นร้อยๆชิ้นนะคะ ของไหมพรม อันนี้แล้วก็ นี่นะคะ ดูตามมือไปนะคะ แต่ไหมเยื่อไผ่เนี่ยมันจะแตกหน่อยนะก็ใช้หัวเข็มเบอร์3ก็พอดีค่ะ เกี่ยวมาพอดี ไหมมันนิ่ม ขะกันกับไหม ของวีนัส ไหมคนละแบบกันนะ <laughs> แต่ว่าสีมันลงพอดี สีมันได้ ลืมดูมือ มัวแต่ถักลืมดู ตรงข้ามบ้าน ถอยเข้าถอยออกทั้งวัน รถมาส่งของก็ทั้งวัน วันหนึ่งเป็นสิบสิบรอบ โอ้ซื้อของเก่งจริง ก็ไม่เห็นทำงานนะคะ ก็เลยไม่รู้ว่าทำอาชีพอะไร <laughs> ไม่ทำงาน แต่มีเงินใช้ก็ดีนะ แต่เรานี่สิทำงานเราไม่มีเงิน เอ๊ะ ยังไง อันนี้นะคะ ต่อเรียบร้อย แล้วเราก็ตัดใหม่ เก็บ นี่ค่ะ ต่อยาวๆ ให้มันเป็นไอตัวรูปไอ้นี่เลยนะ ตัดเผื่อนิดนึงนะคะ มันก็จะเป็นลายห่างๆนะคะ เพราะมันเป็นเสื้อคลุมนะ เป็นเสื้อคลุม แล้วทีนี้ว่าเราตัวข้างในเนี่ยค่ะ เราก็ใส่ชุด อาจจะมีชุดสีเทาอย่างเงี้ยนะ สีเทา ชุดแสกสีเทา หรือเสื้อผ้าสีเทา สีเงินอะไรเงี้ยค่ะ ก็สวย อันนี้เป็นเสื้อคลุมทับอีกทีหนึ่ง จะคลุม เราจะใส่ ถ้าใส่กับกางเกงก็ใส่ เสื้อสายเดี่ยวข้างในอะไรก็ได้ ก็ใส่ได้หมด แต่ว่าแบบของฝรั่งอ่ะมันสวย มันไม่เชยนะ บ้านเรามันก็จะเชยๆนะ ตรงๆนะ แต่ของเขาเนี่ยสวย อันนี้ถ้าคนตัวเล็กๆอ่ะ ใส่เสื้อผ้าถักเนี่ยจะสวยมากเลย แต่ว่าด้วย อย่างบุพาเนี่ยก็สูงใบนะ ก็50กว่าแล้ว แล้วก็ตัวก็ใหญ่ พอใส่มันก็เลยแบบ ก็ดูมัน พอถ่ายรูปมามันจะไม่ค่อยสวยค่ะ เพราะว่าคนตัวใหญ่ เป็นแบบก็ยังไม่ค่อยสวย แต่ถ้า หุ่น นางแบบหุ่นเด็กๆอ่ะหุ่นเด็กๆเนี้ยถ่ายรูปออกมาเห็นหลายคนที่เขาลงนะที่เขาถักสอนถักอ่ะ เขาถ่ายรูปออกมาเขาเป็นนางแบบเองอ่ะสวยเชียว ถักก็ไม่ต้องเยอะด้วยถัก เพราะว่าตัวเล็กไงคะก็ถักหน่อยนึงก็เสร็จแล้ว นี่นะคะก็เก็บไปมันก็จะมีโผล่บ้างนะ เนี่ยค่ะ อย่างนั้นเวลาต่ออย่างนี้ขึ้นไปอย่างนี้นะคะโค้งจนโค้งแล้วก็ชนลงมาแบบนี้นะคะ เหมือนรูปหัวใจอ่ะ ต่อให้มันวนอย่างนี้ก่อนแล้วค่อยต่อออกข้างไปออกแขนนะคะต่อออกไปหาตัวนะต่อเป็นวงอย่างนี้ไปเพราะมันเป็นเสื้อป้าย เนี่ยค่ะ พอเป็นตัวบุพาวะก็โอเคอยู่นะ ก็ได้อยู่นะคะพอดีพื้นมันเป็นสี ผ้าถักสีขาวนะก็เลยไม่นี่เท่าไหร่ เนี่ยค่ะ สวยนะบุภาว่า ลองทำกันดูนะคะถ้ามีไหมหรือว่าจะสั่งมาอะไรก็ได้ค่ะ เนี่ย ใส่แบบน่ารักน่ารักใส่อยู่บ้านใส่ไปไหนๆนะน่ารักใส่ทำงานยังได้เลย เสื้อถักเนี่ยค่ะอยู่ที่เราเพราะบางทีถ้าที่ทำงานหน่วยงานนั้นๆไม่ใส่แบบฟอร์มอย่างเงี้ยค่ะเราก็ใส่ได้ ก็เรียบร้อยอยู่นะอยู่ที่ตัวในค่ะ อันนี้มาฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะลองทำกันดูเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะขอให้มีความสุขทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ